เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello อีกแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้มารีวิวของ Role Play นะครับผมแต่ว่าเป็นของที่เพิ่งจะเคยรีวิวเป็นครั้งแรกในช่องนี้นะครับผมก็คือพวกงาน Plastic Model Kit นั่นเองก็จะมาเปิดด้วยตัวนี้นะครับที่เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งตอนนี้ก็ยังคงจะเป็นอยู่บ้างนะแต่ว่าตอนที่เปิดตัวออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะในเรื่องของค่าตัวที่จับต้องได้แล้วก็detail ที่สวยไม่มีสติกเกอร์นะครับ ก็คือตัว BLOKEES นะครับ Kamen Rider Kuuga Ultimate Form เป็นรุ่นของ Legend Series สเกลตัวใหญ่นะครับผมไม่ได้เป็นแบบ Galaxy Version อะไรแบบนี้นะแต่ว่าตัวคูกะเนี่ยจะพ่วงชื่อคำว่า Light Edition มาด้วย ถ้าจากที่เดาก็คือแบบของไม่ได้เยอะมาก หมายถึงว่าของในกล่องไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้มีไฟเหมือนตัวอื่นๆนะครับ ชิ้นที่ผมได้มาในราคา สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับผมมันเป็นช่วงโปรโมชั่นสิ้นปี ผมสั่งช่วงนั้นก็เลยได้ราคาที่ถูกมากๆนะครับผมส่วนถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ affiliate ไปให้แล้วกันนะในราคาที่ถูกๆ แต่ก็มีข้อเสียนะ ในราคานี้เพราะว่าเขาส่งมาแบบไม่ห่ออะไรมาเลย สภาพกล่องก็จะค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างก็ยับเยินนะครับมาหน้ากล่องนะครับผมก็จะเป็นหน้าของคูกะ Ultimate Form นะครับผมยืนแบบนี้แล้วก็มีไฟรอบๆนะมีโลโก้ Kamen Rider ของฝั่งจีนนะครับผมแล้วก็ตราของ BLOKEES นะตรงนี้จะเป็นชื่อสินค้านะครับผมภาษาจีนแล้วก็เป็นตราของคูกะแล้วก็เป็นชื่อเขาว่าอ่าชื่อว่า Legend Series นะครับไม่ต้องใช้อะไร paint เลยนะครับไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้ครีมแต่ว่าก็ใช้หมดอะถ้ามันหักก็ใช้กาว <laughs> อ่ะนี่จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมให้รู้ว่าเป็นของลิขสิทธิ์นะมี Ishimori Production ด้วยแล้วก็มี Toei Company นะครับของแท้แน่นอนนะใครยังเข้าใจผิดว่า BLOKEES เป็นของปลอมไม่ใช่นะครับมีมือมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมห้าคู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟหนึ่งนะแต่ว่าไฟในนี้มันดูแบบใสๆเนาะของจริงมันดูขุ่นๆมัวๆไม่รู้อ่ะหัวนะครับผมมีสองแบบมีตาดำกับตาแดงแล้วก็มีโครงในมาให้ด้วยฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบสำหรับคนที่อยากตั้งข้างๆแบบนี้ก็จะมีภาพของอ่า Kamen Rider Kuuga Ultimate นะครับอยู่แบบนี้แต่ว่า detail สำคัญเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะด้านหลังก็จะเป็น act คร่าวๆว่าทำท่าอะไรยังไงได้บ้างเดี๋ยวไปดูของข้างในกล่องกันว่ามีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกที่ได้มาในกล่องนะครับผมก็จะเป็น card นะครับที่แบบ BLOKEES เขาจะชอบให้มาอยู่แล้วในแต่ละกล่อง ด้านหลังนะครับผมจะเป็น คิว อาร์ code เอาไว้สแกนกับในตัวแอป แล้วก็มีตราของคูกะตรงนี้นะครับผมเอาไว้แลกแต้มแลกอะไรแบบนี้นะจะเป็นแบบวิงวิงเออดูใส่ใจทำดีนะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นคู่มือซึ่งชอบมากๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เหมือนหน้ากล่องนะครับผมด้านหลังจะเป็นหน้าคูกะแบบตาดำนะที่ชอบจริงๆก็คือมันเป็นคู่มือสีทั้งเล่มนะครับโอ้ดีมากนะอ่ะนี่ด้านนี้จะเป็นเหมือนด้านหลังกล่องนะครับผมแล้วก็บอกว่า พวกข้อต่ออะไรแบบนี้นะของที่ให้มาจากที่แบบนอกแผงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาทำ checklist ตรงนี้ได้ นะแล้วก็มีบอกด้วยว่าแบบเออตรงนี้คืออะไรยังไงนะครับผมแต่ว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีเยอะมาก มีแค่ตรงคำเตือนเท่านั้น นะครับนะ นี่แบบนี้จะเป็นแผงแผงน้อยนะถ้าเทียบกับพวกแบบ อ่าตัวอื่นๆในลายของอีกค่ายหนึ่งนะครับนี่แบบนี้ นะแผงเล็กแผงน้อยอะไรแบบนี้นะครับมีพ่นสีทำลายอะไรอย่างนี้มาให้อยู่แล้ว นี่ ส่วนหัวส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับผมมีบอกหมดเลย นี่ ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นพวกถุงนะแล้วก็แผงต่างๆ แบบนี้เยอะๆอ่ะถุงแรกนะครับผมจะเป็นพวกแบบ ข้อต่อ joint ต่างๆนะครับที่ไม่ได้อยู่ในแผงใน runner นะครับอ่านะ ต่อไปจะเป็นถุงที่หนึ่งนะครับผมถุงที่สอง ถุงที่สามเมื่อกี้ที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบมีสิบถุงนะครับเริ่มที่ถุงนี้จะเป็นหัวแล้วก็ตานะครับผมซึ่งหัวเนี่ยมันหลุดออกมาจาก runner แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บงานอีกทีนึงส่วนตานะครับผมแล้วก็ตรงกลางเข็มขัดมันจะเป็นแบบนี้ ตาดำนะครับผมแล้วก็ตาแดง ความต่าง ฝั่ง ซ้ายเอ้ยฝั่งขวาของตาเนี่ย มันจะสีชัดกว่านะเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมใช้ ปากกานะครับผมในการทำสีข้างหลังให้มันขับออกมา มากขึ้น นะโดยปากกาที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น ตัวนี้นะถ้าใครอยากใช้ก็ไปหามาใช้ได้นะครับ ถุงต่อไปนะครับผมจะเป็นพวกแบบ ส่วนโครงบ้างแล้วก็เป็นพวกเกราะนอกบ้างนะครับซึ่งเส้นตรงนี้เนี่ย ในกล่องมันไม่ได้มีมาให้มันจะเป็นสีดำมาเลยแต่ว่าผมใช้ Gundam Marker นะครับผมสีจะเป็น จี เอ็ม สิบสอง สองห้าศูนย์ ถ้าใครสนใจก็นะไปหามาใช้ได้เหมือนกัน นะครับเส้นก็จะแบบ ดูตัวมันก็จะดูมีลวดลวดอ่าลวดลายอะไรมากขึ้นนะไม่ได้แบบเรียบๆนะครับแต่บางส่วนผมก็ยังไม่ได้ตัดเพราะว่า มันติดอยู่กับ runner นะเอามาก่อนแล้วค่อยทำอีกทีหนึ่งแบบนี้ นะ นี่จะเป็นส่วนโครงเล็กน้อย นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นตรงกลางหน้าอกต่อไปนะครับผมนี่ หลุดออกมาจากแผงเหมือนกันนะสำหรับชิ้นหัวไหล่ ของคูกะ นะแบบนี้ อันนี้จะเป็นพวกแบบ ตรงขาตรงแขนอะไรแบบนี้นะก็ทำ เส้นไว้แล้วเหมือนกัน บางส่วนนะครับส่วนใหญ่ นี่แบบนี้ ดูมี detail ดูมีอะไร มากขึ้นเป็นส่วนของไหล่แล้วก็ตรงแขนนะครับผมตรงส่วนข้างในแขนอะไรแบบนี้ นี่ เห็นไหมส่วนที่ยังไม่ทำมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบ นูนๆเส้นดำสีพลาสติกเฉยๆนะถ้าทำแล้วมันจะเป็นแบบ เนี่ย เทาๆขึ้นมาเออดูตัดกันดี นะครับไปตรงนี้จะเป็นส่วนของเข็มขัดนะครับผมลงเส้นสีดำๆไปแล้วแบบ ไม่ได้เห็นนะรวมชัดๆนะเออแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ลงปากกาดำไว้เหมือนกันให้มันดูมี detail เข็มขัดนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชิ้นของ เขาเอ้ยไม่ใช่ขาฐานนะครับแล้วก็ตรงเท้าอันนี้ส่วนนี้จะเป็นเท้านะครับ ในส่วนของถุงนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นทองนะครับผมส่วนของลำตัวแล้วก็พวกแบบตาม เอวตามแขนขา อะไรแบบนี้นะจะเป็นเส้นสีทองนะครับเป็นสีพ่นมานะครับสีพลาสติกจริงๆจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองปกติเลยก็ ไม่กล้าไปขัดไม่กล้าไปอะไรเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มี undergate มาให้ด้วยเพราะฉะนั้น ตอนเก็บงานก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าเขาเลือกจุดที่ต่อมาแล้วมันแบบ <coughs> เหมือนจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าชิ้นอื่นมันจะมาประกบทับอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็ต้องรอดูงานจริงว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่แต่ว่าตรงนี้นะก็น่าจะ เห็นนะอืมตอนงานเสร็จแล้วอะไรแบบนี้นี่สีจริงของแผงจะเป็นแบบนี้ สีเหลืองแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นด้านหลังมือนะครับผมที่ทำ มาให้แล้วด้วยนะโคตรเจ๋ง มันจะเจ๋งกว่านี้จะเป็น undergate นะแต่ว่าไม่มี undergate มาให้เลย นะครับ ก็ไปหาสีแต้มกันเอาเองอีกทีหนึ่งแต่ผมไม่ได้มีสีทองนะก็จะ คงต้องจำใจปล่อยไว้แบบนั้นนะครับดูดิ อืม สวยนะ ต่อไปจะเป็นส่วนของแขนนะครับทั้งสองข้าง แบบนี้ ส่วนของแขนแล้วก็จะเป็น ส่วนของเขาด้วย นะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นอุ๊ยอุ๊ยเขาเหมือนจะ undergate มาให้นะ เออเขาเหมือนจะ undergate มาให้นะครับผมเออไม่มี undergate จุดที่แบบเด่นๆอะไรแบบนี้นะ ที่เหลือไม่ได้ทำมาให้ ถุงนี้จะเป็นส่วนของพวกมือต่างๆนะครับผมที่ไม่ได้ใส่มาในแผงนะแต่ว่าเป็นแบบแยกออกมาให้แล้วก็ชิ้นไฟนะครับผมที่ มันไม่เหมือนในภาพโปรโมทเท่าไหร่นะภาพโปรโมทมันจะเป็นสีใสแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ ขุ่นๆนะแล้วก็เป็นหน้าเข็มขัดนะครับผมที่ผม อ่าไปลงเส้นสีดำมาอีกทีหนึ่ง นะคือกังวลมากๆคือแบบตาเกือบบอดเพราะว่าถ้าลบไปปุ๊บสีทองก็จะหายไปด้วย <laughs> เนี่ย ก็กลัวแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับสุดท้ายจะเป็น ฐานนะครับผมมันจะมีตัว ที่ให้แกะอยู่ไหนวะเนี่ย มาให้นี่ตรงนี้ แกะออกมาได้เลย ก็จะเป็นฐานแล้วก็ขาหนีบนะครับของตัว figure นะแล้วก็ BLOKEES ตรงนี้ไม่ได้เป็นพิมพ์จีนด้วยนะเป็นพิมพ์อังกฤษก็ เท่เลย ที่ผมจะใช้หลักๆก็จะมีพวก Art Knife นะครับ แล้วก็ เฮ้ย ครีมนี้ไม่ต้องใช้ เป็น ตะไบนะ อันนี้ผมมาต่อนอกสถานที่ของก็อาจจะไม่ได้พร้อมอะไรมากนะครับ เป็นตะไบแก้ว นะครับ แล้วก็มีครีม สองตัวเอาไว้ตัดจาก Warner จากแผง แล้วก็เก็บงานอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีตะไบฟองน้ำนะครับ อันสองอัน แล้วก็ปากกาอีกประมาณสามสีนะ สีเทา แล้วก็สีโครม แล้วก็ไอ้จิ้มไหล นะครับ นี่แบบนี้ หรือไม่ก็ถ้าใครอยากให้มันหัวเล็กๆ ก็ใช้เป็น Funnel Line ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้นะผมไม่ได้ใช้ในชิ้นงานนี้เป็นหลัก เพราะว่า มันทำสีดำมาให้อยู่แล้ว นะก็ควรจะใช้เป็นอันนี้เอาไว้ตัดเส้น อ่า ขอบสีเงิน เอ้ย สี เทาๆ นะครับ ไป อืม ไม่เสร็จแล้วนะครับผมกับ Kamen Rider Kuuga Ultimate Form นะครับ สวยมาก สมส่วน สุดๆ นะครับผมวันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าผมทำเส้นสีเทา ด้วยนะครับ ให้มันดูมี layer อะไรอย่างนี้มากขึ้น แล้วก็ เข็มขัดเนี่ยก็ ทับเส้นนะครับผม แล้วก็มีแบบ paint paint สีดำเอาไว้ด้วย นะ ให้มันแบบเออดู detail ชัดมากขึ้น เพราะว่าในแบบตัวที่เป็นแบบ ดิบมาเลยเนี่ย มันจะไม่มีสีตรงตัวอักษรแล้วก็ตรงเข็มขัดนะครับ ผมจะเป็นสีเงินล้วนๆนะ อ่ะ นี่ รอบๆนะครับ ผมดูที่หัวก่อนเลย ยังไงล่ะ แบบนี้ ด้านหลังนะครับ นี่แต่ว่าเขาข้างหลังยังกลวงๆอยู่นะ อ่ะเท้ายังไม่ทำอะไรนะครับผมตอนแรกว่าจะเพ้นท์สีเทาตรงร่องนั่นแหละ แต่ว่า เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน จุดขยับเนี่ย ถือว่า แน่นเลยนะ แบบมันแน่นแบบ โอ้โห คือแน่นอะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ นี่นะ จับรองเท้านะ มันแน่นอย่างนี้เลยเว้ย เออ จับเท้าเท้ายังไม่หล่นลงมาเลย ตัวยังไม่หล่นลงมาตามอะ ดูดิ มันแข็งอย่างนี้เลย เออ คือสอบผ่านเลยแหละ ด้านของความนั้น แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า อายุมันอาจจะอยู่ได้กี่ปี หัว หัวนะครับผมเอียงซ้าย ซ้ายผมนะครับ เอียงขวาได้แบบนี้ ก้ม ก้มได้ประมาณนี้นะ เงยได้แบบนี้ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับผมคอก็ไปได้นะ นี่นี่ชุบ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 อย่างนี้ได้นะเป็น ball joint นะครับผมแขน นี่แน่นๆเลย สามร้อยหกสิบ องศานะครับโหยแน่นๆ เออแบบนี้นะไหล่นะครับผมก็เป็น ball joint แบบนี้ เป็นก้านข้างในนะครับผมแล้วก็บิดบิดบิดอย่างนี้ได้นะ ตรงนี้ก็เป็น butterfly นะครับผมสามารถอย่างนี้ได้ ยืดออกมาแบบนี้นะเพิ่มจุดขยับ bicep นะครับผมก็สามารถหมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนข้อศอก หนึ่ง สอง ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ข้อมือนี่หมุนได้นะครับ แล้วก็ขึ้นลงได้แบบนี้ ข้างนี้เหมือนกัน นี่แบบนี้นะ แล้วก็ยกขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับผมบิดบิด สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน นี่แน่นแน่น แล้วก็มี butterfly เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ ข้างนี้ อืมสองจังหวะเหมือนกันนะครับผมนี่ก็ก็ประมาณ Figuarts ปัจจุบันนะ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร นี่หมุนแล้วก็ขึ้นลงได้ปกตินะครับลำตัวนะครับผมได้สอง step ก็คือ หนึ่ง แบบนี้แล้วก็ สอง นะครับผมแบบไม่ยืดเนี่ยก้มได้ประมาณนี้ เงยได้ประมาณนี้นะครับผมเอียงซ้ายขวาได้ประมาณนี้นะถ้ายืด ก้มได้มากกว่าเดิมนะครับผมเงยก็เงยได้มากกว่าเดิมแบบนี้เลย แต่ว่าท้องจะโบนะครับผมมันจะเป็นหลุมๆแบบนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแล้วก็นี้ได้เลยนะครับ หมุน หมุนไม่ได้เยอะนะนี่ยืดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถือว่าสามร้อยหกสิบนะเพราะมันติด อืมขานะครับผม นี่ลงมาอย่างนี้ได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นได้ประมาณนี้ ลงได้ประมาณนี้นะครับผมยกข้างได้ประมาณนี้นะแล้วก็ต้นขาต้นขาหมุนได้แค่นี้นะไม่ได้เยอะนะอ่ะเข่านะครับผมแน่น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  อือ หนึ่ง สองนะครับ ไม่ติดนะ อืม สุดแล้วประมาณนี้ สอง step นะครับ โอ้ยแน่นเว้ย อ่ะ เท้านะครับผมนี่หมุนได้แบบนี้ แล้วก็หมุนได้จาก joint หลักอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันแน่นมากๆนะ อ่ะ ยกขึ้นได้อย่างนี้ ลงได้แบบนี้นะครับผมหน้าเท้าก็ยกได้ อ่ะ ฝั่งนี้เหมือนกัน ดึงลงมาได้ ยกขึ้น ลงนะครับ ต้นขาหมุนๆแบบนี้ นี่ อ่ะ นี่ แบบนี้ เท้านะครับ ขึ้นลงได้ นะ มันมันหมุนได้นะจริงๆอะตรงเนี้ย แต่ว่ามันแน่นมาก แบบให้มันเอียงอะไรเงี้ย แบบหันซ้ายไปทางซ้ายขวา แต่ว่ามันจะไปแบบตรงเท้ามันหลวมกว่าตรงนี้ไง มันก็เลยแบบไปแค่ตรงนี้ ที่จริงก็คือมันไปแบบมันหมุนตรงๆได้ แต่ว่ามันไปไม่ได้ เพราะว่ามันแน่น แค่นั้นเอง <laughs> นะครับ ประมาณนี้ก็จุดขยับนะครับ เดี๋ยวไปดูของเสริมกันว่าเขามีอะไรมาให้ในกล่องบ้าง อย่างแรกจะเป็นลูกตานะครับผมที่เปลี่ยนสีได้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลย ก็คือดึงเขาออกมา ชุบแบบนี้ หาอะไรมา งัดดวงตาขึ้นมา ชุบ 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 อ่ะ ตกไปละ อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวนะ อ่ะ แล้วก็ประกบเข่าขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ ก็จะได้เป็น Ultimate Kuuga แบบตาแดงนะครับผมเท่ๆ ก็คงจะใช้อันนี้แหละ ต่อไปนะครับผมจะเป็นฐาน ซึ่งฐานเนี่ยผมว่าดีเลยนะ เพราะว่ามันสามารถดัดอย่างนี้ได้ด้วย คือมันจะเป็นเฟืองพลาสติกนะครับผมเป็นแกะๆๆๆเป็นข้อๆแบบนี้ได้เลย ซึ่งเออมันก็ทนด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็หมุนๆตรงนี้ได้ เวลาจะหนีบตัวเนี่ยก็คือแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นยางนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าถ้าตั้งอย่างเงี้ย แล้วก็หนีบไว้อย่างเงี้ย นานๆเนี่ย มันจะไปกินสีหรืออะไรไหมนะครับ ตรงสีทองอะไรแบบเนี้ยนะ อืม แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียนะ ก็คือสีทองไม่ undergate มา ซึ่งมันทำให้เวลาตัดเนี่ย มันจะมีเป็นรอยจุดที่เราไม่สามารถเลี่ยงได้นะครับผม อย่างเช่นตรงนี้ อ่ะ เห็นปะ อืม ก็โดนเหมือนกัน ตรงไหนอีก นี่ หลังขาตรงนี้ ก็โดนเหมือนกันนะครับผมใครรู้ว่า Gundam Marker รหัสไหน ที่สีใกล้เคียงอันนี้ คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับผมเออแล้วก็ตรงเข็มขัดด้วยนะครับ เข็มขัดนี้ที่จริงด้านในมันจะมีชิ้นที่เป็นสีทองเหมือนใบพัดนะครับ ข้างในแต่ว่าเขาให้เนี่ยมาแปะทับ ซึ่งมันก็จะกลบหายไปเลย คือมิดไปเลยนะครับผมที่จริงอยากได้เป็นแบบชิ้น clear สีดำแต่ว่าเนี่ยมันทึบไปเลยนะครับอดเห็น detail ข้างใน มือนะครับผมสามารถเก็บตรงนี้ได้ แต่ว่ามันจะมีสองข้างที่เหลืออยู่นะครับ ผมก็ไปหาที่วางกันเอาเองแล้วกันนะมือที่ให้มาจะมีมือแบนะครับผมหนึ่งคู่ มือแบหลวมๆนะครับผมอย่างนี้หนึ่งคู่ติดอยู่ที่ตัวอีกหนึ่งข้างนะครับผมมือแบแบบแบแบบแบกว้างเลยนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คืออีกหนึ่งคู่ มือนิ้วโป้งหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็มือกำหนึ่งคู่แบบนี้นะอืมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟมาให้ด้วยนะครับ เวลาจะเล่นไฟก็เนี่ยนะนี่แบบนี้นะครับ เหมือนเจลลี่นะ มันจะไม่ได้เหมือนแบบในภาพโปรโมทที่จะเป็นสีแดงแบบ clear สีส้มแบบ clear นะครับ นี่อ่ะก็พันๆหาลู่ทางกันเอาเองแล้วกันนะครับ ก็แปะได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอามาเป็นแบบ Rider Kick แบบนี้ เปลี่ยนมือนะครับผมง่ายเหมือน Figuarts เลยก็คือโบะแบบนี้เป็น ball joint นะครับผมแล้วเราก็เอามือมาใส่นี้ได้เลย แล้วก็เนี่ยเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนมือ เดี๋ยวดูแอคคร่าวๆกันนะครับผมว่ามันทำท่าอะไรยังไงได้บ้าง ท่าแรกนะครับผม signature pose ของคูกะท่าแบบ signature เลย ก็คือท่าเตรียมแปลงร่างอะไรแบบนั้นนะครับโอ้เท่ในตู้คงจะเป็นท่านี้แล้วนะ basic สุดแล้วนะครับ ท่าที่สองนะครับนี่สวยสมส่วนอ่ะมันดูสมส่วนดีนะ แต่มันก็มีข้อเสียบ้างแหละอีกหนึ่งจุดติที่เจอเนี่ยก็คือนี่เส้นทองบางจุดนะครับที่มันไม่ได้ต่อเนื่องกัน เพราะว่าคือเพราะว่ามันต้องแยกชิ้นส่วนกันประกอบ มันก็เลยไม่ได้ต่อเนื่องกันมานะครับเนี่ยนะตรงเนี้ยอืมทำให้ความสวยงามโดยรวมอะไรเงี้ยถ้าตั้งใจมองมันจะแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรแบบนี้นะครับท่าต่อไปนะไม่ค่อยต่างจากเมื่อกี้มากแต่ว่าเหมือนจะเตรียม Rider Kick ยืนปล่อยพลังโคตรเท่ท่าที่ขาดไม่ได้สำหรับ Rider ทุกตัวนะครับผมก็คือ Rider Kick แต่ว่าหัวมันก้มแล้วมันติดอ่ะอืมก็แอบอยากให้มันมีจุดยืดออกมาเหมือนกันนะแล้วก็ก้มอย่างเงี้ยมันก้มได้เหมือนกับเหมือนกับ Rider Kick มันอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามองมาทางนี้อยู่อะนะอืม ลงมา คุกเข่าแต่ว่ามันก็มีจุด ที่ จำกัดการเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกันนะอืมอาจจะไม่ได้เยอะเท่าพวก Figuarts อะไรแบบนั้น นะเนี่ยอ่ะ มันจะมันจะทรงๆเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว BLOKEES Legend Series Light Edition ของ Kamen Rider Kuuga Ultimate Form นะครับผม ราคานี้ ที่ผมได้มาถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็สวยมากๆนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็ตามที่พูดไปในคลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Undergate ที่มีแค่จุดเดียวนะเท่าที่เห็นนะคือตรงเขานะครับผมแล้วก็ตรงลายเส้นที่ ไม่ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ มันจะเป็นข้อเสียได้ไหมก็เป็นได้เหมือนกันนะก็คือตรงข้อเท้านะครับผมจุดขยับมันแน่นดีนะแต่ว่ามันแน่นเกินทำให้หมุนแบบ แบบตรงๆแบบหมุนอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไปได้แค่แบบอย่างเงี้ย อืมแล้วก็ต้องหามุมดีๆ ไม่ให้มันหักด้วยเหมือนกัน นะคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน description หรือ affiliate ก็ไปกดกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเจ้าพลาโมตัวนี้นะมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็ถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนนะครับผมหรือว่าอยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ comment section ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ว่า สุภาพด้วย ถ้าอยาก support กัน Super Thanks นะ แต่ว่าถ้าอยากติดตามพวกไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์กันเอ้ยไม่ไลฟ์ไม่ได้แล้ว <laughs> การบ่นนะครับผมข่าวสารต่างๆที่ผมสนใจ แล้วก็แกลเลอรี่รูปภาพของเล่นที่ผมมีเนี่ย ติดตามได้ใน ไอ จี นี้นะครับผมส่วนของไลฟ์เนี่ย จะไปอยู่ใน Membership คนตังเหลือนะครับผมมี สอง ระดับก็คือคนตังเหลือธรรมดา ยี่สิบห้า บาท จะได้ดูไลฟ์แกะกล่องเช็คตำหนิกันสดๆนะครับกับ ห้าสิบ บาทก็คือคนตังเหลือเยอะ จะเป็นอาจจะมีสิทธิ์ในการ ลุ้นรับ ลุ้นรับ <laughs> ของนะครับผมแจกตามเทศกาลต่างๆนะครับ และที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกด subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้มาเป็นเมนแรกกันนะครับผมสำหรับคลิปจะเป็นคลิปอะไร ไม่รู้นะ ก็ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ยเหมือน กูได้เซลฟี่